สวัสดีครับ ตอนนี้แล้วครับวันนี้ ก็กลับมาแล้วกับเกม ARBS Animal Revolt Battle Simulator 2023 นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูเจ้า <coughs> ทีเร็กซ์ไซเบอร์พังนั่นเอง ซึ่งอาจจะมีคนโหลดไปเยอะมากสำหรับตัวนี้เพราะว่ามัน skin สวยและเท่และโคตรเก่ง แถมเลือดก็เยอะมากๆดูกันมาอย่างพาราซอลงไปเยอะๆเนี่ยยังตีมันไม่เข้าเลยนะ ถ้าเป็นทีเล็กปกตินี่ต้องตีเข้าเลยนะ แต่ทีเร็กซ์ไซเบอร์มันอึดไง มันอึดมากๆ ขนาดเจอโทนี่สแตงยังยิงไม่เข้าอ่ะ โกงมาก แล้วมันดูการกัดของมันกัดโคตรแรง มาเสียงก่อนดีกว่า ตอนนี้มาทีเล็ก โดนกัดแบบ <laughs> ไอ้ไม่ใช่ทีเล็กโดนกัดพาราซอนี่โดนกัดไปเยอะมากๆ แล้วก็เวียงทิ้งไปเลยทีเล็กบอก ทีเล็กบอกกูฉันจะจัดการแกให้หมด งำงำ แต่นานเหมือนกันนะ กว่าจะจัดการพาราซอหมด ดูการกัดปาก โอ้โห กัดตัว นี่เรียบร้อยทีเล็กก็ชนะไปเหมือนเดิม เราอยากรู้ว่าถ้าเกิด หลายคนอาจจะไม่ค่อยเจอศึกนี้เท่าไหร่ ทีเล็กไซเบอร์พังสองตัวเจอกันจะเป็นยังไงมาดูกันนะมะ มันก็จะกัดกันแบบเป็นไปเป็นปีกว่าจะตาย ดูดิ ดูเลือดครับ ดูเลือดไม่ลดสักนิด แต่กัดไปนานๆก็น่าจะเลือดลดอยู่นะ เพราะเราเคยลองอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปไงล่ะ ตอนนี้ กัดเป็นปีแล้วกว่าจะตาย แต่ว่าเราก็จะมาดูกันแบบสั้นๆ ทีเล็กบอกว่าฉันจะจัดการแก เย้ทีเล็ก สีเขียวมีโอกาสได้กัดเยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าสีแดงก็มีโอกาสได้กัดเยอะๆเหมือนกัน ตอนนี้สีแดงเริ่มเลือดลดมานิดหนึ่งแล้วนะ ส่วนสีเขียวนี่ยังเลือดไม่ลดอยู่ แต่ว่าสีเขียวนี่รู้สึกว่าตอนนี้จะโดนสีแดงกัดเป็นอยู่ฝ่ายเดียวนะ แต่ว่าตอนนี้สีเขียวได้ดึงออกมาแล้ว และสีเขียวก็พุ่งเข้ามา โดนสีแดงกัดเข้าไปอีก สีเขียวบอกว่า สีเขียวนะรู้สึกว่าจะมีโอกาสกัดคืนอยู่นะ สีเขียวกัดคืนนะมาสีเขียว หรือว่าสีแดงกัดเนี่ย น่าจะสีแดงกัดอยู่นะ นี่ไงสีแดงกัดอยู่ แล้วปิดเลือดไปก่อน ตอนนี้นะเรายังจำได้อยู่นะว่าตัวไหนสีเขียวตัวไหนสีแดง ตอนนี้นะสีเขียวโดนกัดหน้าอยู่นะ สีเขียวตัวขวานะสีแดงตัวซ้ายเอาแล้ว ตอนนี้สีแดงมานอนไปแล้ว และดูเลือดตอนนี้ครับ อือหือ ยังแค่โหเลือดแทบไม่ลดตอนนี้ แต่ก็เริ่มเลือดลดมาแล้ว ตอนนี้สีแดงลุกขึ้นมาได้แล้ว แต่ก็ยังโดนสีเขียวกัดฟรีอยู่ ตัวสีแดงมีโอกาสสวนคืนอยู่ ตอนนี้สีแดงมันเป็นฝ่ายกัดคืนนะครับ คลิปนี้นี่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับทีเร็กไซเบอร์พังสองตัวเจอกันนั่นเอง ตอนนี้โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนละกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ 2023 นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ